การเลี้ยงปลาทอง นางสาว Nattarika Inchoojai รหัส หกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่ สาขาการประมง ที่มาและความสำคัญ ปลาทองมีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น ต่อมาถูกนำมาเลี้ยงในยุโรปเมื่อศตวรรษที่ สิบเจ็ด และถูกนำไปเผยแพร่ในอเมริกาในศตวรรษที่ สิบเก้า ชาวจีนและชาวญี่ปุ่นรู้จักผสมพันธุ์ปลาทองมานานแล้ว และได้ปลาทองลูกผสมที่น่าสนใจที่มีหลากหลายตั้งแต่สีแดง สีส้ม สีทอง สีเทา สีดำ และสีขาว แม้กระทั่งปลาทองสารพัดสีในตัวเดียวกัน ปลาทองมีชีวิตอยู่ตามแหล่งธรรมชาติจนกระทั่งมีชาวจีนบางคนได้รับมาเลี้ยงตามบ่อเพราะดูหน้าตาสวยดี สีสันแปลกตาสร้างความเพลิดเพลินใจให้เป็นอย่างดี จึงเลี้ยงสืบต่อกันมาเรื่อยๆ ทำให้มีการแปรผันและพัฒนาเรื่อยมา วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่ออนุรักษ์สายพันธุ์ปลาสวยงามไว้ สอง เพื่อให้คนเลี้ยงปลาสวยงามรู้วิธีการเลี้ยงอย่างถูกวิธี สาม เพื่อเรียนรู้วิธีการเพาะพันธุ์ปลาสวยงาม สี่ เพื่อให้คนกลับมาสนใจปลาสวยงามมากขึ้น วิธีการปฏิบัติ ปลาทองเพศผู้สามารถเจริญเติบโตได้รวดเร็วกว่าปลาทองเพศเมีย และโตเต็มที่สามารถเป็นพ่อแม่ได้เมื่ออายุประมาณ หกถึงแปด เดือน มักผสมพันธุ์และวางไข่ในช่วงเดือนเมษายนถึงตุลาคม และในระยะก่อนและหลังนั้นอาจมีการผสมพันธุ์และวางไข่บ้างในบางสายพันธุ์ น้ำที่ใช้ในการเลี้ยงปลาทองอาจเป็นน้ำฝน น้ำบาดาล หรือน้ำประปา แต่ปลาทองจะแพ้น้ำที่มีคลอรีนสูง ทำให้เหงือกอักเสบ โดยเฉพาะในน้ำประปาที่มักมีการผสมคลอรีนตกค้างอยู่ หากต้องการใช้น้ำประปาเลี้ยง ควรปล่อยให้คลอรีนอิสระสลายตัวเสียก่อน ด้วยการพักน้ำประปาไว้ประมาณ สามถึงห้า วัน ปริมาณน้ำที่ต้องการในตู้ปลาอย่างต่ำสำหรับการเลี้ยงปลาทองอย่างน้อยเท่ากับขนาดความยาวของลำตัว โดยมีหน่วยเป็นลิตร เช่น ปลาทองขนาดลำตัวยาว สิบ เซนติเมตร ควรมีน้ำอย่างน้อย สิบ ลิตร แต่ในทางปฏิบัติที่ดีควรให้น้ำมากกว่าไว้ก่อน โดยพิจารณาจากระดับออกซิเจนในน้ำที่เพียงพอร่วมด้วย สรุป ปลาทองเป็นปลาสวยงามที่มีสีสันสดใส มีตั้งแต่สีส้ม สีแดง สีขาว สีดำ หรือหลายสีในตัวเดียว และยังมีและยังเป็นที่นิยมแพร่หลายในประเทศไทย ปลาทองเป็นปลาที่อดทน กินอาหารได้เกือบทุกชนิด แพร่พันธุ์ได้เร็ว มีสีหลากหลาย